ย่อย่อ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ เจ เอ็กซ์ นายแซกเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้นะครับเรา ก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม เข้าไปดู ช้างนะครับผม ในป่านะครับ ว่าเรา กลับมาดูช้างอีกครั้งนะครับมาเลี้ยงนะครับผม ก็เราไม่ได้เลี้ยงนะทุกคนเรามา กับพ่อนะครับผม ตามพ่อมานะ ซึ่งเรานะครับผมไม่ได้ลงคลิป ช้างนะครับผม เป็นเวลานาน พอสมควรแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็จะพา ไปดูกันนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับทุกคน ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เจ้าการ์ตูนนะครับผม แต่ว่าจะเป็นไอเชือกหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูกัน เรามาใกล้ถึงแล้วนะครับตรงนี้ นี่เราก็ได้ผูกโซ่ไว้ในป่านะ เราจะมาปล่อย นะครับผม แบบ ให้เดินแบบอิสระนะ ในป่าลึกแบบนี้นะทุกคนเราต้อง ควรดูรอบๆนะครับผม ช้างป่านี่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ก็ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี สามเชือกนะครับผม ลูกอีกหนึ่งนะครับ อ้าวหนีไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาตัวเล็ก มามาเร็ว โอ้โตไว โตไวมากนะครับทุกคนซึ่งเราไม่ได้เจอ นานพอสมควรนะครับ ด้านบนเนี่ยเชือกหนึ่งนะทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ยังมีเชือกเดียวนะครับยังไม่มีลูกนะทุกคน ซึ่งลูกเนี่ยตอนนี้ก็นำไปย้ายอีกที่หนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็โตมากแล้วนะ โอเค ไปละไปละ ไปละไปละ มามานี่มา เนี่ยมานี่มา ฮะเร็วมานี่มา เฮ้ยมาไหนมานี่มา ไปละไปละมานี่มาเร็ว ฮะ เอาเอาเอา เอาเอา เป็นไรครับนั่น ซึ่งนะครับทุกคนตัวแม่สองเชือกเนี่ยเราได้ผูก แยกกันหน่อยนะครับทำให้แบบมีอาหารหน่อยนะครับ มาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวลูกก็จะปกตินะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ชอบวิ่งนะครับผมแล้วตัวแม่จะวิ่งตามนะ มามา ลงมาเร็วมาลงมาเร็ว หนูลงมา มามามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาหนูมาเร็ว มาลงมา มาลงมา ลงมาเร็ว มา อันนี้ก็ตัวแม่นะครับ มีงาออกมานิดหน่อย ไม่ใช่งานะเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนายนะครับมีขนายนิดหน่อยนะทุกคน นี่ก็ ค่อนข้างที่จะมีอายุพอสมควรนะครับตัวนี้ นี่สามเชือกนะครับ เราก็จะปล่อยนะทุกคน เอาเอาเอา เอา หนูมาอันนี้มา อืม มา มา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  จะลงไปหาแม่อะ มาเต้นหน่อยหนู ย่อย่อ ไปละไปละไปละ โอ้ย ก็ในนี้นะทุกคนเป็นป่าที่ค่อนข้างที่แบบจะลึกพอสมควรนะ นุ่นต้นไม้นะทุกคน ก็นะทุกคนจะ เดี๋ยวตามถ่ายเล่นๆนะ สักพักนะทุกคน ซึ่งเราเจอเห็ดอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาดูนะทุกคน โอ้ ดูเหมือนว่า เห็ดชนิดนี้เราสามารถกินได้หรือเปล่านะทุกคน นี่นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะกินได้นะครับแล้วก็ในบนต้นนี่นะทุกคน เยอะเลยนะครับดู แต่มัน มันเขามันรู้สึกว่ามันจะเน่าแล้วนะทุกคนมันน่าจะกินไม่ได้แล้วนะ เนี่ย ดูทุกคน ดมกลิ่นแล้วแบบ มันน่าจะกินได้นะทุกคน เราไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปถาม เสด็จพ่อกันนะ ช้างก็น่าจะลงไปหาอะไรด้านล่างหน่อยเนาะทุกคน เพราะว่าดูจากอันนี้เรา จะลงไปหาอะไรกินด้านล่างมากกว่าส่วนเชือกก็นี่นะครับไปฝั่งหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า ยังไงล่ะทุกคนมันก็จะเดิน ห่างๆกันหน่อยนะแต่ว่ามันก็จะไปด้วยกันนะครับไม่ทิ้งกันนะครับ ป่าที่แบบ ค่อนข้างที่แบบจะลึกพอสมควรนะถ้าเรามาอาศัยมาพักเนี่ยก็ค่อนข้างที่แบบ จะอันตรายอยู่นะครับแต่ว่าเราก็มา อาศัยได้นะครับ นี่นะครับรังนกเก่า รังนกนกเขาหรือเปล่านะทุกคนนี่ มันเสียแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้มีอาหารอะไรหรือเปล่านะทุกคน ไม่ไปไหนนะครับ ถ้าแบบ ปกติช้างที่แบบ จะไม่ค่อยเดินอะไรแบบนี้มันจะเลี้ยงง่ายนะทุกคนเราปล่อยไว้ที่เก่า เขาก็จะหากินแบบ ไปละตัวเล็กไปละ เขาก็จะหากิน แบบ ง่ายทุกคนไม่ไม่ไปไหนไกลครับเวลาเราไว้สามสี่วัน เรามาดูเขา ช้างก็จะอยู่ที่เก่าอะไรแบบนี้นะครับมันก็ เราก็ไม่ต้องเหนื่อยนะครับไม่ต้องเหนื่อยตามหาแต่ว่า บางเชือกเนี่ยมัน จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนแบบไม่ใช่ว่าหาอาหารที่ดีนะแต่ว่า มีอาหารดีแล้วแต่ว่าเขาก็แบบ คือแบบอยากคล้ายๆไงล่ะ อยากเที่ยวอะไรประมาณนี้นะทุกคน เอาแล้วเวลาหาอาหารใหม่ แล้วก็อ้อมไปฟังนะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับเราจะมา ถ่ายวิวด้านบนนะทุกคน เราจะมาถ่ายกันดูว่าด้านบนมันจะสวยเหมือนด้านล่างหรือเปล่านะครับ ในป่าแบบนี้มันค่อนข้างที่แบบจะอันตรายนะครับเราก็เลยต้องมาขึ้นมาบน ต้นไม้นะครับผม ถ้าแบบเรา มาอาศัยหรือว่ามานอนนะครับนอนเฝ้าช้างนะครับผมนี่ครับเราก็ต้องหาที่สูงๆนอนนะครับผมซึ่งเรา เนี่ยเราจะมาทำให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายมุมด้านบนนะนะทุกคนว่ามันจะสวยหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ช้างก็กินที่เดิมไม่มาสักทีซึ่งเราก็รอไปเวลาประมาณหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคนถ้าเราแบบทำที่พักด้านบนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าก็ชิลอยู่นะครับขนาดผมขึ้นมายังนั่งได้เลยนะครับ นี่นะทุกคน โอ้ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็ช้างไม่มาด้านล่างนะทุกคน ไปด้านข้างนะครับผมทำให้เราถ่ายค่อนข้างที่แบบ ไม่ค่อยสวยนะแต่ว่า นี่นะครับ ซึ่งในป่านี่แบบค่อนข้างที่แบบ กว้างพอสมควรนะทุกคนลึกกว้างนะครับผม โอเคนะครับผมทีนี้เราก็จะเดินทาง กลับกันนะครับผม โอเคครับ